คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่นะครับผมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องกับวง มหานครลำซิ่งนะครับพี่น้องหรือว่าลำซิ่งมหานครนะครับพี่น้องกับนำทีมโดยพี่แอ๊ดดี้ธันเดอร์นะครับพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นงานแบบงานบวชพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจัดโต๊ะจีนนะครับพี่น้อง โต๊ะจีนนี่บ่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยโต๊ะนะครับพี่น้อง เมื่อนี้อยู่นำกันฮอดยาวๆฮอดตีสองนะครับผมลำซิ่งสามมิติครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นลำกวนลำเพิ่นลำเดือนลำเตยมีเบิดซุอย่างนะครับพี่น้องลำอ้อยก็มีนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นแบบเวทีเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับอันนี้เป็นแบบมินิเด้อพี่น้อง คันพื้นที่กว้างนี่ก็คือว่ายาวกว่าสนามหลวงนะครับผมเอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเวทีวันนี้มาแบบมินินะครับพี่น้องอันนี้ก็คือ แต่งหน้าแต่งตาแล้วนะครับพี่น้อง หลังเวที วันหมอลำเลือง พระเอกน้อยก็แต่งหน้าแล้ว เออเออเฮ็ดไปให้เขาแบนซอง <laughs> เออ นะครับพี่น้องได้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับผมของงานวันนี้นะครับเราเล่นอยู่ที่เดชอุดมนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทำการแสดงนะครับผมตอนนี้กำลังโชว์วงนะครับผม อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาบอสนะครับ เดี๋ยวสิพายางไปหาหัวหน้านะครับพี่น้อง สิไปบอกกับหัวหน้าก็สิไปเบิกจักก่อน จักพันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาทักส่วนนั้นตีนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบอสนะครับพี่น้อง มา เบิกเงินในเท่าจักซีงานล่วงหน้า จังบ่ได้หนีจากกัน เบิกก่อนจักซีงานนะครับหัวหน้าจังบ่ได้หนีจากกันง่ายนะครับ โอ้ยพี่น้อง นี่นะครับบอสได้เลยพี่น้องเออ ไม่เห็นอะไร <laughs> กินไหมเขา ก็มานั่งอยู่นี่ จนว่าเบิดแดนเซอร์จนว่ากินเบิดล่ะ ครับพี่น้อง อันนี้แค่แบบมินิได้พี่น้องพี่น้องนับเบิ่งลำโพงนะครับอันนี้แค่มินินะฮะ นะครับพี่น้อง เป็นงานตัวจีนตัวจีนบักร้ายเองพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ
สุขแก่เป็นขอคนสุขใจ
เป็นลำซิ่งสามมิติพี่น้องพี่อดใส่สุดเพชรด้วยเนี่ย
เดินไกลมาไกลจากพี่ว่าบ่มีหอแบน
นะครับ เป็นลำซิ่งสามมิตินะครับ
นักเอาแลนะ
เดี๋ยวเขาสิเอาไม้แผงหัวหน้าก่อนพี่น้อง
เสียกันนาได้บอกขึ้นหลังบอกมีคำพูดมานั่นคือคำอีส่วนพี่น้องพอฉลองงานแต่งไอ้ก็แห้งอ่อนลามาหัวโดนฉันจนจนโตเงินความแพ้เป็นลมทันฟ้า เดียวกับฟ้า น้องใจอาย ขอบคุณพี่ดาวครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับเจ้าของเงิน
พี่น้องหัวหน้า หัวหน้าประจำทีมงานนะครับ
ไอ้บ้าอะไรลูกน้ำอะไรทำลอยเข่าพันเข่ามวนกันก็ครับขาฝากหัวใจถึงเต้ก่อนลำก่อนเสียพี่น้องพบกับหัวหน้าครับผู้นำทีมงาน
บ่ได้เราอยู่บนเด้อ เราอยู่บน เออ บ่กินเราดิ
คุณแอนดี้เออ
นั่น นั่นผู้ใดเหรอเนี่ย
คืนไม่ดังเกินรอนะเดี๋ยวหัวหน้าออกเด้อใจเย็นๆเด้อ
ผู้ใดบาทนี้
จะเด้าแบบนี้ถ้าจะเด้าแค่นี้ กรุณาเอาหีไปลอยน้ำทิ้งเลยนะคะ
ว่ามันสิได้ลดน้ำท่านกูบอกยีกระได
มันบอกว่าประโยชน์ไปเย้าอีก เออเด้าท่านหน่อยท่าน
ครับพี่น้องอันนี้ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ของเราแล้วนะครับ
อาเสียงตัวมือสวยๆให้งานเจ้าภาพกระบาดนะคร
ทีมงานก็พากันเก็บขัองเรียบร้อยนะครับ
บขอบคุณครับเป็นการเสร็จสิ้นพิธีทางการนะครับขอบคุณเป็นคุณที่งานคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
วันนี้เสร็จงานแล้วนะครับ
เออในผู้ลงเสียหายตาเสียจากข้าไปส่วนบุญ
เตรียมตัวแยกย้ายกลับ
ครับผม
นะครับ กองบุญกองบวชในค่ำคืนนี้
เจอกันอีกวันที่ แปดอยู่มมสสารคามนะครับ
วันที่แปด แม่นครับพี่น้อง
วันที่สิบสอง
เอาไป ใส่ซองทำบุญกันเลยครับนะครับทำบุญให้อีพออีแม่เฮา
วันที่สิบสี่สิบห้ากุมภานะครับเจอกันที่เดชอุดม พรุ่งนี้เจ้าภาพนัดทำสัญญานะครับ
เนาะนะครับแล้วก็ผู้ร่วมทำบุญมามื้อนี้
ครับมาล่ำมือนี้ได้สันได้งานอีกงานเลยบ่ครับ
ก็จะได้ บุญกุศลนะครับน้ำกันนะครับมีเขาสำราญลำด้วยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆท่านนะ
แมนแมนแมนแล้วก็วันที่ยี่สิบสามอยู่ที่ ปราจีนบุรีครับ
นี่นะครับพี่น้องจะได้ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานนะครับผมลำซิ่งมานครนะครับ
ครับเออขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพคุณแม่บัวล้านท่านี้ เออเงินใส่เงินหาลูกหลานทีมงาน
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ที่นี่ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นะครับวันนี้ทีมงานจัดหนักจัดเต็มให้ นะครับมาซอยเต็มที่นะครับคุณแม่